แล้วบาร์ของบี้เนี่ยโถฉี่มีกระจกไหม บ้านบี้นี่เขาแบบเป็นสไตล์ luxury
ปิดบ้าน
จริงเหรอ
เออสไตล์ luxury
ยังไงอ่ะ
เขาซื้อบ้านแบบว่าบ้านเนี่ยผมชอบปาร์ตี้เอาแต่งแบบปาร์ตี้อ่ะ
จริงเหรอ
เออเข้าไปแม่งเหมือนเล้าเลยบ้านแม่งอ่ะ
เฮ้ย
จริง
จริงปะเนี่ย
จริงจริง บ้านไอ้บี้เข้าไปเหมือนเล้าแล้วที่เยี่ยวมันนะที่เยี่ยวชักโครกใช่ไหมแล้วมีกระจกอ่ะแล้วมึงยืนเยี่ยวแล้วก็มองกระจกอ่ะเห็นหำตัวเองด้วย เยี่ยวแม่งสุดยอดมีการเช็คตัวเองตลอดเวลา
ผมไม่เล็กนะครับ
แน่จะได้เที่ยวแบบมีอรรถรส
เอาเอาให้มีความสุขมีความสุขเวลาฉี่เงี้ยครับพี่ไอ้เหี้ยพูดซะอยากไปเลย
นะ
เออ เขามีม่านม่านแล้วมีไฟปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บนี่
พี่บี้ครับถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสผมขอติดสอยห้อยตามโจ๊กไปบ้านเอออยากไปส่องกระจกเสริมบุคลิกภาพ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องพี่ไม่มีอะไรนะพี่แค่ให้พี่โทรมาช่วยแบบช่วงนี้คนเขากักตัวค่อนข้างเยอะแล้วเขาอาจบางคน
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ครับ
อาจจะมีพายุ depression เข้ามาในหัวใจ
อืม เดี๋ยวต้องถามบี้
เออ
บี้โดนผลกระทบอะไรบ้างป่ะตอนนี้
ผลกระทบอาจจะมีโดนที่ร้านครับจริงๆผมมีเปิดบาร์บาร์เป็น hidden bar บาร์ลับตามมาตรการก็ต้อง
อืม
control ครับผมมันก็อาจจะมีผลกระทบหน่อย
อ้าวแต่
อืม
นะครับแต่ส่วน
มันเป็นบาร์ลับอยู่แล้วเราแอบเปิดไม่ได้อะ
ไม่ต้องพูด
เอ่อมันก็มันลับแต่มันก็นะฮะตามมาตรการนะครับช่วงนี้ก็
อ๋อตามมาตรการ
แล้วบาร์ของบี้เนี่ยโถฉี่มีกระจกไหม
Drove you as crazy as everybody else, only you won't.
นั้นช่วยอวยพรนิดนึงครับพี่
สงกรานต์เนาะช่วงสงกรานต์ช่วงวันหยุดหรือหรือช่วงนี้แล้วกันนะครับก็อย่างที่เป็นข่าวก็มีคนติดเยอะช่วงนี้มันระบาดเยอะก็ระมัดระวังตัวนะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าออกก็จำเป็นต้องออกก็ต้องสวมแมสป้องกันตัวเองหน่อยแล้วกัน
แล้วปกติบี้ป้องกันไหม
ก็ใส่ถุงตลอดนะ
หมายถึงป้องกันตัวช่วงโควิด
ไอ้นี่ก็ซื่อตอบแล้วกัน
ไม่พี่เขาป้องกันอยู่แล้ว
อย่าบอกว่าไอ้กระจกบานนั้นมีไว้ใส่ถุงเหรอ กระจกบานนั้นมีไว้ใส่ถุงเหรอโอ้เป็นไงวะซ้อมใส่อ่ะประมาณแบบเอ้ยซ้อมใส่ถุงปุ๊บโอ้นี่
อ๋อ ไอ้ถ้าเกิดกระจกมันขยายไปใส่พลาดเอาเลยพี่ไม่ใช่อะไรมองกระจกไปแล้วใส่มันน่าจะพลาดนะ ไม่น่าได้นะ
เออ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ